อินเทอร์เน็ต ก็ขอเจริญพรมายังคณะศรัทธา ค่ำคืนนี้ตนตั๋วสามเณรจะได้เทศนาพระธรรมพื้นเมืองเหนือเรื่อง ลูกเตวดา เนื้อเรื่องจะเป็นจะใดนั้นก็ขอคณะศรัทธาตั้งจิตตั้งใจสดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปเน้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โภมาติมาตาปิตะโลติติ สาธโวดูลาสะปุริสะตังหลายตังยิ่งใจหนุ่มเฒ่าโปเมเจ้าบุญนาอ่อน มีกุณใหญ่กว้างสุดกล่าวอ้างพรรณนาเป็นเทวาพระเจ้าพระกินเก้ายอยม อันเป็นพระพรหมของลูกเมตตาผูกหัวใจหาพระองค์ไหนมาเทียบเอามาเปรียบบ่ได้ตัวโลกใต้ธานิน เป็นอมรินทร์ผาเสริฐมีกุณเลิศโลกาแก่บุตาลูกเต้าขอกราบเข้าปูจายอหัตถาน้อมนบสิบนิ้วกบวันตา ยามนี้นาบัดนี้เฮาจากจี้ไข่แจยังเตวาปุตตาหล่อเบ้าเรื่องลูกเต้าใส่แต่อ่าน ห่วงแห่หาขอดเป็นสุดยอดหัวใจบอกว่าลูกไผ่ไผ่ก็ฮักเฝ้าฟูมฟักผูกพันนับแต่วัน ตีหูเจ้ากินกู้ปฏิสนอยู่หน้าหุ่นแห่งห้องอยู่ในต้องมันดาอยู่ข้าพาเมเจ้าเมก็เฝ้าประคอง เหือไหลน้องอบเฮาอุ้มต้องเจ้าประมาณต้องสมสารอดอยากต้องลำบากอดทนจะเตียวหนเหนือใต้จำเป็นได้ระวัง กลัวกะนั่งลมเต้ากลัวลูกเจ้าเมื่อมอนจะนั่งนอนยืนอยากเป็นตุกมากเหลือหลายบ่ได้กายต้องเต้าอดอยู่เฝ้ากะเฮือนตาลาบเก้าเดือนมาหอดกำหนดขอดบุตรตาเจ็บต้องหนากะคอยดากาดก้อยสิ้นลม เลือดไหลสมพาสิ้นเจ็บต้องดิ้นนอนยันปากลำพันโอยร้องเบ่งลมต้องตอดกายลมสวายก็มาสวาใจเมบ่ขาเต้าใหญ่บัวใหญ่บอนจนประมอนดวงดอกได้ขอดออกกายแม่ ห้องลำแน่อูเวอูเวเสียงลูกเตดีหลีความตู้ขี่หมดเสียงใบหน้าเกี้ยงสดใสหันใส่ใจลูกเต้าเมพอเฝ้าดีใจสุขที่ไหนจะเต้าหันหน้าเจ้าบุตรตา จูบจบหน้าสองแก้มคอยนอนแอมปะลมป้อนน้ำนมสองเต้าฮือเกเจ้าลูกแง่มดแมงมาตอมตายเมก็ไปปัดหนีปอได้รับดีพักผ่อนกลัวลูกอ่อนเย็นกายกลัวบ่สบาย เมื่อยไข้คอยอยู่ใกล้ทะนอมบ่ฮือผอมอดอยากเข้าน้ำหากหุงหาจิ้นตีนนาปลาตีนใหญ่หามาใส่เลี้ยงดูเฝ้าอุ้มจูกล่อมเกี้ยงเงินหมดเสียงหิหายามบุตตาเมื่อยไข้ร้องลำให้เวหา ฮ้อนกายแย่แนวสันป้อเมก็บักบันอุ้มปลาไปยุกแย่แห่หมอเดึกเดือนนอบ่ค้านบ่สตานอันใด รีบเลี้ยวไวกากาดกลัวใครปาดอินทรีย์กลัวจีวีลูกน้อยจากกาดก้อยวำวายกลัวนอนายมวยหมอดบ่ละตอดอุ้มไป คอยยุกแง่อยู่ใกล้จนลูกได้สวสานีจนอ้วนปีเติบใหญ่เอาใจใส่คืนวันสับปะอันกู้สิ่งเสื้อผ้ามิ่งอาภรณ์ ก่อนรับนอนพอยื้อบ่ฮือลูกบ่พอลูกฮือพ้นภัยยากยากอันใดยืนป้อนยามลูกอ้อนก็เอาใจ บ่หนีไก่กาภาคยอมตุกยากกันไก่เพื่อยิงใจลูกแก้วฮือผ่องแผ้วเจยบานทนทำงานเหนื่อยล้าหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เหงื่อไหลลิ้นแอบหน้าใส่เสื้อผ้าเหม็นใครทนสู้ไปบ่เศร้าเพื่อลูกเต้าคิงเรางานนักเอาเบาสู้ทนก่อกู้ปูแตง หาสตางค์ส่งลูกกึด ปั้นปลูกภาคเพียรส่งลูกเฮียนเขียนอ่านฮือจบผ่านปริญญามีวิชาติดตัวเป็น หาวขัวไปหน้าฮือลูกหนอลาได้เดิน สู้หาเงินเจ้าคำตามลูกพำวันขอกาเทิมหนอหอเจ้ากานำเล่ากาไฟโอนส่งไปครบถ้วนบ่หือหวนขาดหาย เหงื่อย้อยกายตุกยศเพื่ออนาคตหนอเน่าฮือลูกเต้ายิงใจได้สุขสบายไปหน้าบ่ตามจ้าทาทน พ่อแม่ทนกู้อย่างทนอาบเหงื่อต่างน้ำใบนาคำดำการทนทำงานไก่ไก่เพื่อฮือได้เงินแม่ เนี่ยส่วนนาข้าวโพดงานหนักโยดเหลือหลายได้เงินหมายเมียนไว้จะใจใจอดออมป้อไม่ยอมอดอยากยอมลำบากกากลามเพื่อองค์คำในสายเจ้าอยากได้อันใดมอเตอร์ไซค์กันใหญ่รถรุ่นใหม่มาเฮงราคาแพงหลายหมื่นกู้รับตื่นวอนขอโทรศัพท์นอนโน้ตบุ๊กพ่อแม่ตุกยอมทนสู้ดิ้นรนซื้อฮือฮักหมื่นตื้อเออเออบ่ฮือลูกหนอเต้าได้หมนเศร้าเสียใจเหนื่อยเพียงใดบ่หวั่นขอลูกมันภาคเพียรตั้งใจเฮียนแนวเนดังพ่อแม่ตั้งใจบ่ใจดื้อด้านบ่เกียจค้านเสเสือนตั้งใจเฮียนฮือจบบ่หลีกลบหนีเอวการเฮียนบ่แผ่วติดอายตั้งใจไปอานับจนได้รับปริญญามีงานมารองรับการงานทรัพย์มั่นคงมีชมยงกูเฝ้ามีลูกเต้าครอบครัวบ่มองมัวตามก้อยมีหลานน้อยเจยชมบ่มงตมว่าเวโอละหิโสกังนี่คือความหวังพ่อแม่ขอได้แค่สมใจบ่หวังได้จากเจ้าพ่อแม่เฝ้ารอคอยบ่เลื่อนลอยเป็นอื่นเต้านี้ก็จื่นกะมนแต่ลูกบางคนนานเล่าเกิดมาเต้าเปล่าได้ลูกวอดวายอดแย่คำพ่อแม่มารดาลูกเทวดาไม่บอดบ่คือทอดทานกุลบ่กำจูนพ่อแม่ชอบเอาแต่ใจตัวบ่เก่งกลัวต่อบาปเป็นคนหยาบทารุณเนรคุณจมดาพ่อแม่อุตส่าห์เลี้ยงดู <coughs> เฝ้าอุ้มชูฟูมฟักตีนเต้าฟักโซตีนเต้าฟักส้มปล่อยบ่ฮือถอยป่าแลเฝ้าเลี้ยงแม่จนใหญ่เอาใจใส่ตักเตือนฮือห้ามเฮียนเขียนอ่านบ่เอาทานสักกำคบเปื้อนลำม่วนเล่นสู่ต่างเส้นอบายติดเกมออนไลน์อินเทอร์เน็ตติดต่อเซ็ตเฟซบุ๊กเปื้อนเป็นปุกหน้าจอเฮียนติดรอบ่เกตทำต่อแต่กับคำทำละยำงามแน่ทำเก่งกาเสพีทำเกเรสัวกาเสพยาบ้ายาอีสูบบุหรี่กินเหล้าปากันปากันเข้าพับบาร์มั่วสุมยากั้งแก้นเป็นเด็กแว้นอาราบานมีสัญญาณหยาบจ้าถือมีดพาซามูไลยกพวกไปตีต่อยทำตัวถอยละแอ ปอเมดาตุกย้อนตุกสะต้อนหัวใจน้ำตาไหลย้อยแอบตุกขนาบเคขาเจ็ดน้ำตาบ่ผ่อนย้อนลูกหอนบ่ฟังกำ เสียงแนะนำสอนสั่งบ่เป็นดังใจหวังโอ้ยตุกขังเตตักลูกถูกพักการเฮียน ครูโรงเรียนแจ้งบอกถูกไล่ออกลีไทยใจไม่ไหวเตียบขาดหมดโอกาสวอนขอโอละหนอลูกแม่ทำตัวเย่สิ้นดี ทำอัปปีเสียท่าถูกเขาว่าเตียนขวัญเป็นกระจวนปะป้านมาอยู่บ้านนอนได้กินข้าวง่าย กินข้าวง่ายแล้วแอวบ่กึดแซวเยียการเอาแต่พันกินเล่นมักเปิดเต้นเฮฮา แลนสากาบาเทคเป็นคน เล็กวีไอขี่มอเตอร์ไซค์ชอปเปอร์ดังแต่เนอคืนวาน เสียงเนืองนานสะท้านดังไขว่บ้านจันเมืองบ้านใกล้เคียงแจ้งดากับรถฝ่าไฟแดงบิดรถแซง บิดรถแซงขว้างขวดถูกตำรวจกักขังทำตาปังหมุนเศร้าเป็นตุกเจ้ามารดา ปอแม่แม่ช่วยแก้หมดแต่เล่หลายปานมาขึ้นเป็นจรันมาวันเป็นนกเก้าแบมือเต้าขอแตง ปากเสียงดังคมกูจะลบหลู่บุบตีบูภากาลีเหนือเข้าฮือโศกเศร้าจำใจถ้าวันไหนหดหูคนบ่อยู่บ้านจอง ลากเกินทองเข้าของไปซื้อเหล้าเมาแย่เมาแล้วมานอนบ้านแจปากต้านอึงอ่างเปิดเพลงดังดึกดื่นกวนคนอื่นหลับนอน ไหวสั่นคอนปวดเข้าอกต่ำเข้ามาแต่หายว่าแจบ่ได้ทำกฎไม่ใหญ่โตอกพุทโธลูกไม่นอนหลับเจตื่นกวาย แต่วันสายเกิ่งฟ้าลูกหลังแน่มากินเป็นแอจินกำเนิดสั่งมาเกิดล้างผ่านเรื่องเวียกการบ่คิดทำชีวิตสำราญ ตีสันดานขี้ค้านภัยก็การสั่นหัวชอบทำตัวเลิศล้ำบ่เป็นลูกกำลูกกุลบ่เป็นลูกบุญนุนเต้า เป็นลูกขี้เหล้า เป็นลูกขี้เหล้ามา มาแย่ลูกเทวดาของแม่หันทาเนบ่ไหวคุ้มหัวใจเหลือขนาดตัดบ่ขาดสายใย จะให้เพียงใดก็ลูกเหมือนขี้มูกกับดังจะให้จะจังจะจะให้จะจังจะเกียดก็สายเลือดของตัวอดทนหัวอยู่เฝ้าย้อนหักเจ้าดวงหทัย ฮืออภัยแก่ลูกบ่กึดลูกลำเค็ญอาจเป็นกรรมเวรแต่สายตีป้อแม่ตีป้อแม่ได้ทำมาในอดีตาปางก่อนมาหลายตอนโตยตาน เกยตัดบันคำลาบเกยขนาบลาวีบุพกาลีตีไว้ฮือตันได้ตอมตุมฮือละทมหมุนไม้น้ำตาได้ไหลตกอก ตุกหัวอกลำบากกรรมนี้หากไม่แห่งแม่สำแดง ตอบซ้ายมาต้องไฟต่อโจรแม่บันดลเมื่อซอยมีลูกป้อยเหลือกรรม บ่ยิงยำน้อมนบบ่เคารพยำเก่งจอบคุมเหงคุมกูบ่ไม่อยู่คืนวัน สมบัติอันหลายเลตีพ่อแม่สร้างมาตั้งให้แน่ป่าตั้งปอบ่ค้างลงเรือพลานโจรเหี่ยหมดเสียงผ่านจนเสียงหมดก่อนี้และนอนหนุ่มเท่า พ่อแม่เจ้าศรัทธาเว้นกรรมแน่ เตี้ยงเตบ่มีแม่เปพันย่อมเฮหันตอบสายหืนได้หายและดีตันตวงทีชาตินี้บ่อาจดีหนีหาย กามเว้นหมายปุ่งจวดติดจรวดอาพีจีตัวยขอผู้ลีมวนหลอบสนองตอบเลียวพันปัจจุบันตันเหตุปฏิเสธบ่ได้ดังปฏิไว้ทะลงแยน ตัดมาขานขวบเข้าน้อมใส่เก้าวันตาวากรรมอุเนวตาติโลโกปะพุทโธตาจีวาสัตว์โลกนี้เป็นไปตามกรรมอันจง จำทำไว้ภายนั้นสายทำดีกตัญญูกตเวทีพ่อแม่ย่อมบ่มีเย่อับจนบ่ขัดสนลำบากบุญนั้นหาเกื้อหนุนบ่ตุกตนตามจ้าเม้นจะแก้จะขายก็สมหมายเรื่องลุงดังใจมุ่งอัตถาแม่นมี บุตรตาใหญ่น้อยก็อยู่ถ้อยฟังกำมีคุณธรรมเลิศล้ำเป็นลูกกำลูกกุลแม่เจือจุนเจยกำฮือหลวงล้ำภัยแมน จากคนผ่านกายหยาบสันดานบาปเลวสามจอบปะนามยามมีนพระเจ้าหินของตัวยืนงำหัวงำเก้าโปเมเจ้าบ่เก่งจอบคุมเหงทุดาจ้างเจ้าว่าปะปาน จอบลำคาญคนเท่าฮือป่อเมเจ้ากัดอกน้ำตาตกกังกายป่อเมใจใจยาการทำงุนงานดึกดื้อทำจือกือบ่ไปเอาแต่ใจตัวเก่าป่อเมเล่าจะสอน ทำหน้างอนอยู่ใกล้ว่ายังบ่ได้โต้เถียงทำเอ็กเสียงเข้าสายทำใจใหญ่ไว้เว้นเป่งหน้าอินยอหญิงลืมทุกสิ่งผ่านมา ลืมมารดาป่อแม่ตี้เกยแผ่จุนเจือลงปัวโตยเมียเหือจ้อยเลี้ยงลูกน้อยบุตรต่างและต่างหลังเป็นยอมแย่เอาต่างหน้าเป็นไปละวงใหญ่แก่เท่าป่อแม่เจ้าโศกา อาณาถาลำบากหาเลี้ยงปากสู้ทนลูกกี่คนเลี้ยงได้บ่ฮือไม่มองผ่านหน้าสงสารโหดหูลูกเป็นหมู่หลายคน บ่เวียนวนแวเวเลี้ยงพ่อแม่บ่ได้เจ็บป่วยไข้บ่มาดูลูกอากาตัญญูแบบนี้กรรมบ่ลีลบเลือนโกงกรรมกงเวียนเตียวไตเหมือนหอยล้อใหญ่พันพัว โดยหอยตีนงัวจักลากบ่พัดภาคไก่แก่สักวันแน่เป็นเนกรรมยอมเวตวยตันแล้วสักวันจะหูเจ้ากินกู้จะหันจักใจตันลำบากบ่จ้างปากได้ใจ เมื่อน้ำมาท่วมปากหูตัวหากก็สายใจสลาย เกินแก้เหมือนถูกแป้สายไฟเหี้ยฮือจะได้ปอเมกรรมเว้นเวเนสัจจังจากคืนหลังจะใจฮือเฮาได้จ้าเลยแน่ มวลสัตว์แห่ใหญ่น้อยจุงคือถ้อยฟังลาตันมีมันดาพ่อแม่ตันเคยแหวเลี้ยงดูได้กำจูอยู่ใกล้ตันเคยได้ดูแลได้เทคแคใส่ใจได้ถามไทยอู้จาเคยห่วงแห เกิดหอดเคยเกิดหอดหัวใจเคยฮืออันใดในเล่าแก่กินเก้าองค์เอ่ย แก่กินเก้าองค์เอ่ยเหมือนพ่อแม่เคยหยิบยื้อเคยมีฮือเอาอาขอมันดาเฮาต้านได้คืดอ่านทวนน้ำ หากยังบ่ได้ทำดังกล่าวขอเอิ้นเปล่าหีบทำขนาดคงคำเหนือเข้าพ่อแม่เจ้าจีวายังมี วิญญาบ่จากมีลมหักหายใจอย่ารอไปนานเหินพ่อแม่เปิ้นหมดลมทำตอมตมมองไม่อองลำให้อาวรณ์ แสดงละครปิดฉากเป็นเรื่องหากหน้าขำเกิดแล้วนำสังเวชหน้าสมเหตุเตนะอาตมาสิบอกคือนิติตังกิยา สังวันนาวิเศษจะห้องเหตุยังทำลูกเทวดาได้เทศนาแม่บ่น้อยก็ขออยู่ถ้อยวางลงก็วังคมสมเลสเด็จ วันนี้ตนตัวสามเณรก็ได้เทศเทศนาพระธรรม ปืนเมืองเหนือเรื่องลูกเทวดาจบเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว วันพูกหรือว่าวันใดตี้ตนตั๋วสามเณรว่าง จะมาเทศน์เทศนาเรื่องใดนั้นก็ขอคณะศรัทธารอติดตามรับชมรับฟังเป็นลำดับต่อไปเน้อ วันนี้ตนตั๋วสามเณรเทศน์ถูกอกถูกใจ๋จะใด บ่ม่วนจะใดก็ขอคณะศรัทธาสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น อยากให้สามเณรเทศนาเรื่องใด ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ วันนี้ตนตั๋วสามเณรขอลาไปก่อน เจริญพร